ทุเรียนกระดุมทองของดีเมืองขลุง อัตลักษณ์ทุเรียนจันทร์หนึ่งในสายพันธุ์ทุเรียนไทยที่พร้อมเสิร์ฟความอร่อยด้วยคุณภาพครับลูก ให้คอทุเรียนได้ลิ้มลองก่อนถึงฤดูกาลในช่วงปลายเดือนมีนาคมของทุกปี
ไปหาเกสรต่างๆ นี่เนี่ยน้องยิบเนี่ยเห็นเกสรที่สวยอยู่เนี่ย
ทุเรียนกระดุมทองที่ชาวสวนทุเรียนจังหวัดจันทบุรีเฝ้าดูแลตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วง 90 วันของการให้ผลผลิต นับเป็นช่วงเวลาที่ต้องนำทั้งประสบการณ์ และเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้อย่างเหมาะเจาะ เปลี่ยนทุเรียนกระดุมป่า ทุเรียนไร้ราคา นอกสายตา ลูกเล็ก เนื้อน้อย เมล็ดใหญ่ ขายกันเพียงในประเทศ สู่การพัฒนาต่อยอดสายพันธุ์ ด้วยการดึงจุดเด่น เรื่องทรงต้นใหญ่แข็งแรง ทนโรค และการเป็นทุเรียนพันธุ์เบา ออกดอกเร็ว ติดผลง่าย ผลดก ผลแก่เร็ว และเนื้อหวานจัด และให้กลายเป็นกระดุมทองคุณภาพ เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศได้ในช่วง 3 ปีหลังมานี้
หลังๆนี้นะครับก็ได้มีการพัฒนานะครับในระบบโครงสร้างกระดุมในการตัดแต่งดอกนะครับแต่งลูกนะครับก็หาวิธีที่จะทำให้ขบวนการให้ขั้วมันใหญ่นะครับ และดังนั้นเนี่ยพอการแต่งดอกแต่งลูกแล้วเนี่ยการไว้ลูกพอสมควรนะครับก็จะได้ในเรื่องทุเรียนสายพันธุ์กระดุมที่ลูกใหญ่นะครับเนื้อหนาขึ้นเม็ดเล็กลงในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ติดตลาดของผู้รับประทานนะครับติดตลาดของการส่งออกของประเทศจีน
จากอัตลักษณ์ที่โดดเด่นในพื้นที่ ทั้งดินปลูกที่เป็นดินร่วนปนทราย ใกล้ทะเล และน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติใต้ดิน ผสมผสานกับการทำสวนทุเรียนมืออาชีพ ของชาวสวนทุเรียนขลุง กล้าซักถามนักวิชาการหรือผู้รู้ หนุนเสริมให้เกิดกระดุมทองผลใหญ่ เนื้อหนา หวานมัน มีกลิ่นหอมละมุน เมล็ดเล็ก สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวสวน
ในเรื่องพันธุ์กระดุมเนี่ยต้องการน้ำแต่พอมีน้ำให้เนี่ยในเรื่องของคุณภาพทุเรียนระบบเนื้อนะครับระบบความหวานนะครับระบบสีนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าที่อื่นในพื้นที่ในส่วนนี้ก็จะมีออกน้ำก่อยๆออกมาจากใต้ดินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการรสชาตินะครับเนื้อเหนียวรสหวานนะครับหวานมันนะครับเนื้อไม่แฉะเป็นกระดุมที่ทำให้รสชาติดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ดินปนทรายนะฮะ ดินปนทรายเหมือนพื้นที่ของตำบลซึ้งนี่แหละ
กระดุมทองเนี่ยเป็นทุเรียนพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะออกก่อนฤดูกาลโดยเฉพาะกระดุมทองตรงนี้ค่ะเป็นผลผลิตที่มีชื่อเสียงแล้วก็เนื้อนะคะเหลืองหวานมันละเอียดที่เป็นอัตลักษณ์ของทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีนะคะเราก็ร่วมกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนแล้วก็สมาคมต่างๆตรงนี้นะคะเราก็ได้มีการเตรียมการเตรียมความพร้อมโดยเริ่มจากตั้งแต่ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยผลิตผลผลิตที่ให้มีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะตรงตามความต้องการของผู้บริโภคจากนั้นเนี่ยเราก็มองหาวิธีการหรือว่าหาแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการหาตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ผลผลิตเนี่ยก็จะออกสู่ท้องตลาดในช่วงที่มีปริมาณมากๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทางการจำหน่ายก็คือจะมีให้พี่น้องเกษตรกรนะคะเกิดการรวมกลุ่มแล้วก็นำผลผลิตเนี่ยไปจำหน่ายตรงให้กับผู้บริโภคเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าออนไลน์เอ่ยไม่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์ล่วงหน้าหรือเป็นการ pre-order จากไม่ว่าภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยไปติดต่อกับผู้บริโภคตรงนี้ค่ะเราก็พยายามนะคะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในทุกช่องทาง
ชาวสวนทุเรียนในฐานะผู้ผลิต มุ่งเน้นผลิตทุเรียนคุณภาพ บนความซื่อตรงต่อลูกค้า ที่ได้รับแรงหนุนเสริมจากกรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี เชื่อมโยงการผลิต และการตลาดแบบครบวงจรให้เกษตรกร รวมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในระบบตรวจสอบย้อนกลับได้ จึงผลักดันให้ทุเรียนกระดุมทองได้มาตรฐานการส่งออก สามารถครองใจตลาดปลายทาง ตลาดใหญ่ที่ชื่นชอบทุเรียน อย่างสาธารณรัฐประชาชนจีนได้อย่างไม่เสื่อมคลาย ทุเรียนกระดุมทอง การเปลี่ยนทุเรียนนอกสายตา ด้วยการดึงอัตลักษณ์ ภูมิปัญญาดั้งเดิมของการทำสวนผลไม้ ผสมผสานกับการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้กลายเป็นทุเรียนคุณภาพ มีลักษณะโดดเด่น เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของชาวสวนทุเรียนเมืองจันทร์ที่สามารถหยิบเงินล้านได้อย่างไม่ยากเย็น